โอ้โห ลงเหล็กแน่นมาก ลงเหล็กแน่นมาก ซ้ายอ่ะ อยู่ข้าง ระยะเป๊ะ Hole in one Hole in one โอเค ครับก็ นั่งรถที่หลุม กรีนหลุมสิบสองนะครับ หลุมสิบสองพาสาม กรีนหลุมสิบสองครับ โอ้โห ลูกสั้นนี้ต้อง เป็นลูกชอบครับ เป็นลูกชอบครับ โอ้ย นี่แน่ลงไปเลย ลงไปเลย โอ้โห มองไปที่แท่น
เนียนเนียนเนียน
สวย
โอ้เยอะไป
โอ้ อ่ะอีกที่อีกที่
ปากอยู่
ครับก็จบหลุมสิบสองพาสามนะครับ Gassan Legacy นะครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับลำพูนเมืองแห่งกอล์ฟนะครับ ถ้าสมมติว่าเล่นกอล์ฟในเครือของกัสซันได้สามสนามครับกัสซันกลางกัสซัน เลกาซี่แล้วก็กัสซันพาโนรามานะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านครับ เราไปที่หลุมสิบสามกันต่อนะครับ